ครับผม วันนี้เราจะมาสอน การเปลี่ยนพัดลมของตู้เย็นพานาโซนิค2ประตูนะครับ นี่ช่างเรากำลังจะแกะออกมา ใครยังไม่เคยแกะรุ่นนี้ก็ดูไว้นะครับ ว่าแกะยังไงเนาะ น็อตระวังหล่นนะครับ หล่นมารถเราก็จะเหยียบเองครับไม่ใช่รถใครครับ โอ้นี่ก็จะ เวลาแกะก็ดูด้วยครับ ปลั๊กไหนปลั๊กไหนเนาะ ครับผม วันนี้หลอดไฟซีนอนนั่นนี่ หลอดไฟแมงดานี่
นี่ เนี่ยเหรอ ไปเรียกแมลงเหรอ
ตัวนี้ก็อาการเสียก็พัดลมเสียงดังเนาะ ดังไหมมิ้น ฮะ
มันมีฝาครอบของมันอยู่เนาะ มันมีตัวล็อกของมันอย่างดีเลย นะมันมีตัวล็อกของมันนะ
ตัวนี้พัดลมเสียงดังไม่รู้ดัง
มันต้องลองเนาะ พี่ต้องลองคืนนึงอ่ะพี่รู้อ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเสียบไป
นี่ไง
ดิ้นเหรอ
นี่ไง
พูดเสียเหรอ เป็นไรมั้ง ปกติ
แกะมาดูดิ หลังจากเราแกะมาก็จะเจอพัดลมตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่า หลังจากเราเสียบปลั๊กไฟเนาะ มีไฟ220มาจ่ายแล้วมันไม่หมุนมันก็เสียเองนะครับ หรือว่าหมุนอยู่เกิดอาการเสียงดังก็แสดงว่าเป็นที่บูช พัดลม ครับผม ถอดมาเลย ครับตอนนี้ เราถอดมาแล้วก็ดูตัวสิ
ทำงาน
ครับ ก็จะบอกแล้วว่า220/240ครับ ไม่ได้เอา240ไปหาร220นะ <laughs> นี่บอกว่ากินไฟ220โวลต์ AC เนาะ เสียงดัง เสียงดังก็จะหยอดน้ำมันบูทสักหน่อยเนาะบูทข้างใน เพราะว่าเปิดไปสักประมาณ2ชั่วโมงแล้วมันจะดัง แล้วก็ล็อก ไม่ใช้น้ำมันจักร หยอดบูทตัวไหน ถอดใบพัดอะไรไหม ดึงออกเลย เห็นบูทไหม
เห็นแต่ว่ามันหยอด มันต้องหยอดจากข้างบนลงข้างล่าง
เข้าไหมล่ะ
ออก เลื่อนนะ อืม วะ
ลื่นไหม โอเคลื่นแล้วก็ประกอบ โอเคประกอบก็ดูล็อกเก่ามันครับ ครับผม สำหรับตู้เย็นพนา2ประตูรุ่น ครับผมรุ่นนี้ก็คือ ช่องฟิตอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ